พี่วุฒิจึงดี่ะพี่ก็ลิ้มเกมอนี่ี่พี่วุฒิจึงดีเลยแถวไหน้ยังสองเงินเราโอ้เราก็เซฟอยู่เราบ่อไปหาเก็มส่วนยีส่นดีบลาดีตึงดีตวกิจกานอารชาดีเรื่องหนึ่ไม่ นี่ตะกันสาเนี่ยนั่งได้สโต๊ีหน้าลูกค้าใส่ได้นี่นะกุยยกลูกเจ็ยมากุลอยเฉนอะไรนี้นะเนาะมีวุฒิเสนอว่าให้มีกันสาด้วยุีกับเ เนี่ยลายใจมากใช่เต้าขาฮะมาเลเอดาอเต้าขาทนี้มันเลือดเรามดกอดเขาเขาขึ้นเทเอาสั่งเม็ดาชวนมดล้อนเมื่อกี้เลยอีกแล้วที่มันปังผู้เก่าินมันมีเทคนิคเห เราทำพวกเราทำาทำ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 ท